โอ้ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะฮะ ตื่นมาก็เจอ รถใหม่ โอ้ ช่วงล่างน่าจะใหม่หมดเลยนะเนี่ย โอ้ โซ่ใหม่ ใบแท็กใหม่ หล่อจัด อยากดูภายใน ซุป ซุปเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม อ๋อ เอ็กซ์ เอ็ม มือจับมันจะเป็นแบบนี้ สีสวยงามมากครับ เขาใช้สีเหมือนสีรถดำหรือเปล่า ไม่เหมือนมัน สีมันสดสดกว่ารถดำนะ รถดำสีมันไม่สดขนาดเนี้ย ทำสีมาแล้วมัน ดูอ่ะ อันนี้สีมันสดมากเลยครับ หกล้อทำสีมามันไม่สดอย่างนี้นะ เนี่ย อันนี้สีมันสดอ่ะ สีมัน สีมันแบบเข้มอ่ะ แต่รถดำสีมันไม่ ผมว่ามันไม่สวย ไมโครสีสวยกว่า สีโกเบอ่ะ ใบแท็กใหม่ ช่วงล่าง อย่างหนาเลย ของใหม่เลยมั้งเนี่ย น่าจะใหม่เลยครับ โซ่ก็น่าจะใหม่นะ เฟรม อีโค ซูเปอร์เอ็ก เอส เค ร้อยสี่สิบ อยากดูชั่วโมงมากเลย กี่ชั่วโมงอ้อนี่ ตัวเดินครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ สเตอร์บ่ sprocket บ่ อะไรวะไอ จำไม่ได้แล้วครับ เคยช่วยอาจารย์ชูเปลี่ยนอยู่ เรียกว่าอะไรนี่เนี่ย ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องไมโครนะ อันนี้ก็น่าจะแบบอยู่เต็มๆเลยดูอะ ฟันอยู่เต็มๆเลยครับ สีก็ ใหม่ทั้งคันนะครับ พาไปดู ตูดเลย โอ้โห อย่างงามอ่ะ ยาง เรเดียนดีสโตน อันนี้น่าจะเส้นละประมาณ หกพัน เลยนะเนี่ย โอ้ แปดเส้น ได้ยางใหม่แล้วเจ้าซูเปอร์เกต สวยดีนะ ชอบเลยครับทำสีแบบแจ่มๆอย่างนี้ ใครก็ชอบ อุ่นเครื่อง อุ่นเครื่องรอไปทำงานครับ อันนี้ก็ใหม่นะครับดู ฝั่งใหม่สองข้างเลย ช่วงล่างน่าจะทำใหม่หมดเลย ก็ถือว่าสวยเลยนะ ช่วงล่างสวยคันนี้ น่าจะเป็นรถบิวนะครับ เก่านอกหรือเปล่า เก่านอกหรือเก่าไทย ไม่แน่ใจ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอ้ เนี่ยรถดำอ่ะ ถ้ามันได้ดอกหนาๆอย่างเงี้ย ได้ดอกแบบเนี่ยหนาๆเงี้ยดีนะ แต่มันยางรถดำมันให้มาแค่ดอกแบบบางๆเลยเนี่ยใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วอ่ะ ใช้ประมาณหกเดือนก็หมดแล้วรถดำ ถ้ามันให้ดอกหนาๆเหมือนสิบล้อมาดอกยางเก้าอะไรเงี้ย พอแต่หน้า หน้าคุ้มหน่อยอันนี้ไม่คุ้มเลยครับ ยาง ยางเล็ก ให้ดอกมาเล็กอีก เนี่ย ของผมประมาณสองเดือนนะ หายไปเยอะแล้วอ่ะโอ้โห <laughs> ไม่ค่อยได้เช็ดรถเลยช่วงนี้ไม่ว่างเลยครับ วันนี้ไปวิ่งคาราบาวครับ รอชมว่า บ่อจะเป็นยังไงนะครับ ไป เดี๋ยวจะสาย ไปทำงานสายทุกวันเลย เสือโดมด่าแล้ว <laughs> ไม่ใช่ดิเสือโดมว่าแล้ว ก็คือมาทำงานสาย <laughs> เดี๋ยวเท่าแก่ว่า เราต้องไปเช้าสักวันหนึ่งนะครับวันนี้กะว่า <coughs> กะว่าไปถึงประโคนชัยพร้อมทำงานแปดโมงครึ่งแล้วกันนะครับ เวลาเตรียมตัวหนึ่งชั่วโมงนะครับก็คือออกเดินทางไปเติมน้ำมัน แล้วก็กินข้าวนะครับหนึ่งชั่วโมงแล้วกัน ปกติผมจะออกประมาณเกือบแปดโมงเลยนะวันนี้ออกเจ็ดโมงครึ่งถือว่าเช้านะ เพราะว่าทีมงานจะเริ่มทำงานประมาณเจ็ดโมงครึ่งนี่แหละ นะครับหรือไม่ก็ประมาณแปดโมง ซึ่งผมก็จะไปเติมน้ำมันก่อนน้ำมันก็น่าจะประมาณพันกว่าบาทเลยนะครับวันนี้ โอ้ เพราะว่าเมื่อวาน เมื่อวานทางโหดจริงๆครับ ถ้าทางไม่โหดนะเมื่อวานนะน้ำมันผมหมดไม่ถึงพันหรอก หมดแต่เก้าร้อยพันหนึ่งแค่นั้นแหละ เต็มที่ครับพันหนึ่งอะน้ำเมื่อวานแต่ทีนี้มันติดที่ว่าทางมันโหด พอทางมันโหดเอ้ยเชี่ยลืมกอง เดี๋ยวผมมากองก่อนนะครับ โอ้โห ขออภัยในคำหยาบแต่ก็ตกใจไง เกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> เกือบลืมแล้วเพราะว่าต้องเอาไปต้องเอาไปสำรองเผื่อ ไม่ได้กลับบ้านแล้วมันไม่ได้เป่านะครับนะ โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ